สวัสดีครับพี่น้องชาววัว วัวแบบไหนเลี้ยงยากเลี้ยงให้อ้วนได้ยากนะครับ กินอิ่มยากกินไม่ค่อยอิ่มแล้วก็อ้วนยากนะครับ วัวแบบในคลิปตอนนี้เลยครับ เป็นวัวลักษณะที่ ขายาวท้องแบนนะครับ คือมีความลึกแต่ว่า ความกว้างของลำตัวไม่กว้างนะครับนี่ฮะในคลิปสามตัวนี้นะครับ มีลักษณะเหมือนกับว่า กระดูกซี่โครงเขานะครับมันจะหนีบๆมันจะแบนๆนะครับ วัวแบบนี้นะครับกินไม่ค่อยอิ่มนะครับ กินเหมือนกันกับตัวอื่นนะครับ ผมเลี้ยงในคอกเนี่ยผมเลี้ยงเป็นแบบคอกรวมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ใส่ไปด้วยกันเขาก็กินกันเหมือนกับตัวอื่นนะครับ กินชนะตัวอื่นด้วย ไม่มีใครมาแย่งเขากินนะครับอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันตัวแรกนี่แหละครับ กินเยอะแต่ก็ไม่อิ่มไม่เต็มอ่าไอ้ตรงช่องนี้เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับซวงหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับไม่เต็มซวงเนี่ยนะครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม นะครับแล้วก็ไม่อ้วนอ้วนยากนะครับ วัวแบบนี้นะครับอันนี้ประสบการณ์ของผมเองเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นจะชัดวัวแบบนี้ครับ แล้วผมก็สังเกตดูคอกคนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นวัวลักษณะนี้เนี่ย จะผอมแทบจะทุกตัวนะครับ ผมไม่ทราบว่าคนอื่นเขาเลี้ยงยังไงนะครับดังนั้นผมก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเลี้ยงของคนอื่นนะครับแต่ผมเปรียบเทียบกับในคอกเดียวกันเนี่ยวัวลักษณะนี้ก็จะผอมกว่าวัวลักษณะอื่นนะครับ แต่ในคอกของผมเองเนี่ยผมรู้ว่าผมเลี้ยงเหมือนกันนะครับให้กินเหมือนกัน เนี่ยวัวลักษณะนี้ครับ จะอิ่มช้า กินเหมือนกันกับเพื่อนๆเขานะครับแต่ไม่อิ่ม แล้วก็ไม่ค่อยอ้วนแต่ถ้าเป็นวัวลักษณะนี้นะครับที่เป็นท้องกลมๆเนี่ยครับที่เรียกว่าท้องอ่างเนี่ยครับ ภาษาอีสานเขาเรียกท้องอ่าง วัวท้องอ่างเนี่ย จะกินอิ่มเร็วนะครับจะเต็มส่วงเร็วนะครับแล้วก็อ้วนง่ายนะครับ ผอมยากด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับ วัวตัวนี้คืออ่า ส่วนตัวผมมองว่ามันสูงไปนิดนึงนะครับขายาวไปนิดนึง ถ้าขาสั้นกว่านี้สัก สิบห้าเซนเนี่ยจะดีมากนะครับ นี่ตัวนี้ครับเนี่ยท้องอ่างๆเนี่ยครับกระดูกเล็กๆเนี่ยครับ กินอิ่มเร็วแล้วก็อ้วนเร็วอ้วนดีนะครับ แต่ส่วนตัวที่เดินมาชนเขาเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะเป็นวัวที่ท้องแบนๆนะครับ อย่างเงี้ยกินไม่ค่อยอิ่มกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แล้วก็ไม่อ้วนนะครับ ตัวนี้ไอ้ตัวที่ผอมๆเนี่ยนะครับผมซื้อมาตั้งแต่ อ่าสองปีที่แล้วนะครับตอนนั้นคือผอมมาก แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ตอนนี้เลี้ยงเขาแข็งแรงแล้วกินดีแล้วแต่ก็ไม่อ้วนนะครับนี่อย่างนี่ฮะตัวนี้ตัว ตัวที่กินอ้วนนะครับท้องอ่างเนี่ยครับ เลี้ยงด้วยกันเนี่ยนะครับ อันนี้จริงไอ้ตัวผอมเนี่ยจะชนะตัวนี้ด้วยนะครับจะไล่ชนตัวอื่น คือเขาจะได้กินเต็มที่เพราะไม่มีใครมาแย่งเขากินแต่เขาก็ยังไม่ผอมนะครับแล้วเขาก็ยังไม่อ้วนนะครับส่วนส่วนตัวเล็กเนี่ยอ้วนนะเนี่ยฮะวัวท้องอ่างเนี่ยครับ กินเก่งอ้วนเร็ว อิ่มเร็วนะครับ คือคนเลี้ยงวัวเนี่ยเวลาเห็นวัวท้องเต็มๆสวงเต็มๆนี่นะครับเราก็จะ ภูมิใจมีความสุขนะครับว่าวัวเราได้กินอิ่มนะครับเราก็สบายใจนะครับแล้วยิ่งกินอิ่มแล้วก็ยิ่งอ้วนด้วยเนี่ยเราก็ยิ่งชอบนะครับ แต่ถ้าเจอวัวที่แบบ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่เต็มส่วนสักทีเนี่ยแล้วก็ยิ่งผอมอีกเนี่ยเราก็ไม่สบายใจเราก็เครียดนะครับ ไอ้ความน่าเลี้ยงเนี่ยมันก็ มันก็น้อยลงไปมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ความสุขอันดับแรกของคนเลี้ยงวัวเลยก็คือวัวอ้วนนะครับ สำหรับผมนะครับวัวงามวัวสวยก็คือวัวอ้วน วัวดีคือวัวที่เลี้ยงง่าย นะครับเลี้ยงง่ายทนทานกินง่ายไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ อ่าให้ลูกถี่ให้ลูกทุกปีนะครับนี่คือวัวดีของผมนะครับ และวัวดีที่สุดก็คือ นอกจากจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงดีแล้วเนี่ยคุณภาพเนื้อก็ต้องดีด้วยนะครับ ปริมาณเนื้อและคุณภาพเนื้อก็ต้องดีด้วยนั่นคือวัวที่ดีที่สุดของผมนะครับ นี่ฮะเวลาเขากินเนี่ยเขาก็จะกินรวมกันแบบนี้นะครับแต่ตัวตัวแรกนี่นะครับก็จะผอมกว่าเพื่อน อันนี้ผมก็ได้ทำการถ่ายพยาธิไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกลับไปเดี๋ยวผมก็จะติดตามอีกทีหนึ่งว่าหลังจากถ่ายพยาธิแล้วเนี่ย จะมีการตอบสนองยังไงนะครับ แนวทางการเลี้ยงของผมก็คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ฤดูเพาะปลูกเนี่ยผมก็จะเลี้ยงยืนโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ปล่อยให้ไปเดินออกเล็มหญ้าข้างนอกเลยนะครับยกเว้นวัวสามตัวที่เห็นในคลิปข้างต้นนะครับที่มันจะเป็น วี ไอ พี นิดนึง ก็คุณพ่อเขาก็จะเอาไปล่ามข้างนอกให้กินหญ้านะครับ อาหารหลักก็คือจะเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับซึ่งซึ่งมีส่วนผสมหลักได้แก่เปลือกมันล้างหมักยีสต์ ฝุ่นข้าวโพด หญ้าสับหรือกระถินสับนะครับแล้วก็จะมีอาหารสดนะครับอาหารข้นนะครับอาหารข้นโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมกันนะครับผมให้กินเหมือนกันทั้งสองมื้อทั้งเช้าและเย็นนะครับ ผมจะให้กินผมจะใช้คำว่าอิ่มสองอิ่มนะครับคือตอนเช้าก็อิ่มทีหนึ่งนะครับ ให้กิน อาหาร ที เอ็ม อาร์ เนี่ยเฉลี่ยตกประมาณตัวละครึ่งถังนะครับแล้วเสร็จ เสร็จแล้วเขาก็จะไปกินฟางต่อนะครับ พอกินฟางเสร็จก็เขาก็จะอิ่มแล้วครับก็จะพักผ่อนนอนเคี้ยวเอื้องนะครับกินฟางกินน้ำเสร็จก็จะพักผ่อนนอนกินอนอนเคี้ยวเอื้องทั้งวันนะครับ แล้วก็ จะไปกินอีกทีหนึ่งก็ประมาณสักบ่ายสี่โมงนะครับคือตอนบ่ายนะครับก็จะเหมือนกันครับก็เป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ เหมือนเดิมสูตรเดิมปริมาณเท่าเดิมนะครับ กินเสร็จเขาก็ตบด้วยฟางนะครับตบท้ายด้วยฟาง ทีนี้ถ้าตอนตอนดึกๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าฟางหมดเนี่ยตอนดึกๆเนี่ยผมก็อาจจะใส่ฟาง ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อว่าเผื่อว่าตอน กลางคืนเนี่ยนะครับวัวเนี่ยเขาชอบลุกขึ้นมากินตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีฟางเนี่ยผมจะใส่ฟางคารางไว้ตลอดนะครับ เขาก็จะได้กินได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตดูพอตื่นเช้าขึ้นมาฟางก็แทบจะเกลี้ยงนะครับ นั่นก็หมายความว่าตอนกลางคืนเขาก็กินดีอยู่เหมือนกันนะครับ ข้อดีของฟางก็คือ บริหารจัดการง่ายครับ ประหยัดแรงงานประหยัดแรงงานของเรานะครับแล้วก็วัวกินแล้วก็อิ่มนานนะครับ เคยมี ผมได้ยินใครก็ไม่ทราบเล่าให้ฟังนะครับผมจำไม่ได้แหล่งที่มาก็บอกว่าฟางหนึ่งเส้นนี้นะครับ จะหมักอยู่ในท้องวัวถึงสี่วันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จประการใดนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดวัวที่มีระบบการย่อยอาหารดีๆนะครับมีปริมาณจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหาร มากๆนี่นะครับก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ แต่ข้อเสียของฟางก็คืออาจจะมีโปรตีนต่ำนะครับแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับดังนั้นเวลาเราเราให้ฟางเนี่ย เราก็ต้องอให้อาหารสำเร็จรูปเสริมนะครับ แต่ผมเนี่ยให้ให้กินกับกับ ที เอ็ม อาร์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็โปรตีนเนี่ยผมก็คำนวณจากอาหาร ที เอ็ม อาร์ เป็นหลักนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับก็คือ วัวที่ท้องอ่างๆเนี่ยนะครับ อย่างพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ขายาวนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับก็ อย่างตัวนี้ดีเลยครับตัวนี้คือสเปคของผมเลยนะครับ วัวท้องอ่างขาไม่ยาวมากไม่สูงมากนะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยครับ กระดูกขาก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แต่ขอให้เนื้อเยอะๆนะครับ แบบนี้ที่ผมชอบนะครับ วัวของผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับวัวไทยเนี่ยก็จะเป็นวัวท้องอ่างกันอยู่แล้วนะครับแต่ที่มีวัวท้องแบนเนี่ยก็จะเป็นพวกวัวลูกผสมซะมากกว่านะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะมาจากอินโดบราซิลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ท่านจะได้ความรู้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ